กลับมาเกาะติดข่าวการเมืองครับ ปมร้อนปราสาทตาเมือนธม เกมอำนาจ เอฟเฟกต์ข้ามชาติ ขอบคุณข่าวจากเว็บไซต์ บางกอกบิส News ดอท คอม ครับ หากพิจารณาความสัมพันธ์สองตระกูลจากระดับบุคคลทักษิณชินวัตรกับฮุนเซนที่ยังรากลึกไปถึงระดับครอบครัว สู่ระดับรัฐบาลต่อรัฐบาลและนายกสองประเทศ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาน่าจะเงียบสงบคงไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดกรณีปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ พื้นที่ของไทย ซึ่งอยู่บนเส้นพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชา ยังปักปันเขตแดนไม่แล้วเสร็จ โดยต่างฝ่ายอ้างสิทธิ์เพราะถือแผนที่คนละฉบับ หลังพลตรีเนี้ยวง ผบ.พลน้อยรสี่สิบสอง กัมพูชา นำคณะแม่บ้านจำนวน ยี่สิบห้า คน ขึ้นมาสักการะปราสาทตาเมือนธมก่อนร้องเพลงชาติปลุกใจทหารกัมพูชาที่ตรึงกำลังในพื้นที่ จากนั้นทหารไทยได้เข้าไปห้ามปราม พลตรีเนี้ยไม่พอใจพูดท้าทายให้ยิงกัน ต่างฝ่ายต่างถ่ายคลิปเผยแพร่จนเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดีย กองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่สองจึงทำหนังสือประท้วงทันควันในการกระทำที่ไม่เหมาะสมไปยังผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่สี่กัมพูชาเป็นหลักฐานท้วงติงเป็นลายลักษณ์อักษรหลังมีบทเรียนเรื่องปราสาทพระวิหาร ย้อนรอยไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหตุการณ์สู้รบระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชา ปราสาทตาเมือนธมหนึ่งในพื้นที่สู้รบดุเดือดไม่ต่างกับปราสาทพระวิหารทหารกัมพูชาหวังขับไล่ทหารไทยออกจากพื้นที่แต่ไม่สำเร็จ หลังเสร็จศึกปราสาทพระวิหาร ทหารไทยนำรั้วลวดหนามมากั้นเป็นแนวกำแพง ห้ามฝ่ายกัมพูชาขึ้นมาบนปราสาทตาเมือนธม เพื่อตัดปัญหาเป็นเวลาหลายปี หลังเปลี่ยนผ่านสู่ยุครัฐบาลเพื่อไทย หวังฟื้นฟูความสัมพันธ์ของประเทศ ยกระดับการค้าการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจชายแดน จึงมีคำสั่งจากฝ่ายการเมืองให้ทหารไทยนำรั้วลวดหนามออกจากปราสาทตาเมือนธม อนุญาตให้กัมพูชาขึ้นมาสักการะได้ แต่ห้ามทำกิจกรรมใดๆ เช่นเดียวกับการตีตกข้อเสนอทหารไทยสร้างกำแพงระยะ ห้าสิบห้า กิโลเมตร ชายแดนไทยกับกัมพูชา ติดปอยเปตกับอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เพื่อป้องกันอาชญากรรมข้ามชาติและการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย ทว่าการเมืองกัมพูชากับการเมืองไทยไม่แตกต่างมากนักมีฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาลโดยใช้กลไกทั้งในและนอกสภาผนึกกำลังคนรุ่นใหม่หวังโค่นล้มตระกูลฮุนเซนที่ครองอำนาจมายาวนาน ปัจจุบันความนิยมฮุนเซนสั่นคลอนไม่ต่างกับสถานการณ์ฝั่งไทยที่สื่อจั่วหัวข่าวผลเลือกตั้งท้องถิ่นนายกอบจ.ที่ผ่านมาทักษิณสิ้นมนต์ขลังหลังจากพรรคเพื่อไทยพลาดเป้าหลายพื้นที่ อีกทั้งกรณีการลอบสังหารลิมกิมยาอดีตสมาชิกรัฐสภาอดีตสสฝ่ายค้านของกัมพูชาพรรคแกนนำฝ่ายค้านที่ชื่อว่าพรรคกู้ชาติกัมพูชาหรือ ซี เอ็น อาร์ พี ที่สำคัญยังถูกฝ่ายต่อต้านย้อนศรปลุกกระแสทวงคืนเกาะกูดอยู่ใกล้พื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนที่รัฐบาลไทยกัมพูชามีแผนขุดน้ำมันมาแบ่งสรรปันส่วนในอนาคตผลประโยชน์ร่วมฮุนเซนและทักษิณเป็นที่รู้กันดีว่ากลเกมของฮุนเซนยามใดที่เสถียรภาพการเมืองระส่ำการปลุกกระแสรักชาติจุดไฟชายแดนไทยกัมพูชาจะเป็นเครื่องมือในการกู้กระแสนิยมตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันที่ได้ผลชะงัดเช่นเดียวกับกรณีปราสาทตาเมือนธมควบคู่ไปกับข่าวลอบโจมตีบ้านพักฮุนเซนซึ่งปัจจุบันมีตำแหน่งประธานวุฒิสภาจนมีการออกมาตรการควบคุมการใช้โดรนเพราะเชื่อว่าเป็นอุปกรณ์ใช้ปฏิบัติการกรณีล่าสุดปมปราสาทตาเมือนธมดูเหมือนจะจบลงด้วยดีเมื่อมีการปรับความเข้าใจกันระหว่างสองฝ่าย เนียมจันยาดาผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัยพร้อมคณะทหารกัมพูชานำโดยพลตรีเนียวงผบ.พลน้อยรสี่สิบสองและทหารไทยนำโดยพันโทจักริดปิยะสุภฤกษ์ผบ.กองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่ยี่สิบสามได้พูดคุยเคลียร์ปัญหากันบนปราสาทตาเมือนธมต่างฝ่ายต่างจับไม้จับมือตบบ่าโอบไหล่ก่อนแยกย้ายเป็นไปตามความคาดหมายคนกัมพูชายกพลตรีเนี้ยวงผบ.พลน้อยรสี่สิบสองเป็นฮีโร่ที่กล้าท้าทายทหารไทยเรียกความนิยมฮุนเซนกระเตื้องขึ้นมาทันตาเห็นแต่เพียงไม่นานนายกฮุนมาเน็ตกลับโดนทัวร์กัมพูชาลงยับเมื่อปรากฏข่าวในสื่อต่างประเทศอ้างคำพูดภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมจึงเป็นที่มาการชี้แจงด่วนโดยพลตรีธนาทิพย์สว่างแสงโฆษกกระทรวงกลาโหมยืนยันว่าพลเอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาไม่ได้โทรมาแสดงความเสียใจหรือขอโทษไทยแต่อย่างใดเพียงแต่รัฐมนตรีกลาโหมภูมิธรรมต้องการสื่อสารว่าทำอย่างไรให้พื้นที่ดังกล่าวมีความปกติไม่มีการแสดงกิจกรรมเช่นนี้อีก สำทับด้วยการออกมาให้สัมภาษณ์ของภูมิธรรมที่ย้ำว่าสิ่งที่อยากให้แก้ข่าวก็คือท่านฮุนมาเน็ตไม่ได้โทรมาขอโทษเราและเรื่องนี้ไม่มีอะไรที่กล่าวเลยไปถึงขนาดนั้นเพียงแต่เราอยากให้ตรงนี้ smooth และยืนยันไปแล้วว่าความสัมพันธ์ของเราและกัมพูชาในทุกระดับชั้นพูดคุยกันได้ดีเป็นปกติอยากฝากให้ช่วยเคลียร์ซึ่งขณะนี้เราแก้ปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ต้องร่วมมือกันกับทุกฝ่ายเมื่อมีข่าวออกมาเข้าใจว่าสื่ออาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือบางส่วนอาจจะมีการคลาดเคลื่อนในการพูดอีกอย่างตอนนี้ก็จะมีข่าวแบบนี้ออกมาเรื่อยๆซึ่งผมไม่สบายใจภูมิธรรมกล่าว ว่ากันว่าเรื่องอ่อนไหวที่ส่งผลต่อการเมืองโดยเฉพาะฝั่งกัมพูชาที่ฮุนมาเน็ตโดนถล่มอย่างหนักถึงกับต้องต่อสายถึงภูมิธรรมเพื่อสอบถามถึงประเด็นดังกล่าวพร้อมทั้งขีดเส้นให้แก้ข่าวภายในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ไม่เช่นนั้นกัมพูชาจะออกแถลงการตอบโต้ทันที คงต้องจับตาความเคลื่อนไหวว่าฮุนมาเน็ตยังติดใจประเด็นใดอีกหรือไม่เมื่อฝั่งไทยเคลียร์ปมไม่ได้ขอโทษไปแล้วปฏิเสธไม่ได้ว่าการเมืองภายในกัมพูชาที่ระอุเดือดขึ้นมาอีกครั้งตั้งแต่ปลายปีที่แล้วว่าด้วยสงครามการเมืองชาตินิยมระหว่างสมรังสีอดีตผู้นำฝ่ายค้านพลัดถิ่นกับฮุนเซนผู้นำจิตวิญญาณพรรคประชาชนกัมพูชา อ่านเกมการเมืองในวันนี้ก็จะเข้าใจปรากฏการณ์ตาเมือนธมที่เรื่องดินแดนและแผนที่มักถูกใช้เพื่อหาประโยชน์ทางการเมืองอยู่ที่ฝ่ายใดจะพลาดพ่ายเกมอำนาจจนกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจครับไทยขึ้นแบ็คลิสต์แก๊งคอลเซ็นเตอร์เปิดขั้นตอนส่งตัวกลับจีนรายงานข่าวจากหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรเปิดเผยว่าการส่งตัวบุคคลสัญชาติจีนเดินทางกลับประเทศเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยทางเมียนมาและกองกำลัง บี จี เอฟ ได้นำบุคคลสัญชาติจีนจำนวน ห้าสิบ คนเดินทางมาสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองและส่งตัวให้กับทางเจ้าหน้าที่ไทยหลังจากนั้นจะเดินทางมาที่อาคารที่ทำการสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองและดำเนินการตามขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมืองทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแจ้งปฏิเสธการเข้าเมืองทั้ง ห้าสิบ คนเนื่องจากเป็นบุคคลต้องห้ามเข้ามาในราชอาณาจักรตามมาตรา สิบสอง วงเล็บ เจ็ด แห่งพรบคนเข้าเมืองปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และได้แจ้งตามแบบตม สามสิบห้า เพื่อสั่งให้ออกนอกราชอาณาจักรต่อไปขั้นตอนต่อไปนำตัวทั้งหมดไปลงข้อมูลในระบบไบโอเมตริกของสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเพราะเป็นบุคคลต้องห้ามเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อดำเนินการลงระบบแบล็คลิสต์ของสมต.ซึ่งในทุกขั้นตอนทางเจ้าหน้าที่ได้ซักซ้อมและเตรียมการไว้เป็นอย่างดีทุกขั้นตอนจึงทำให้การดำเนินการเป็นไปอย่างรวดเร็วและเก็บรายละเอียดตามกฎหมายได้ทุกขั้นตอนจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและฝ่ายปกครองร่วมกันนำตัวขึ้นรถเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดผ่านการเอ็กซเรย์และเดินทางขึ้นเครื่องเดินทางกลับต่อไป โดยวันนี้บุคคลสัญชาติจีนที่จะเดินทางกลับประเทศมีจำนวนทั้งสิ้น สองร้อย คน โดยทางการเมียนมาทยอยส่งมาชุดละ ห้าสิบ คน ห่างกันทุก สอง ชั่วโมงจนครบจำนวนทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวการเมือง ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บางกอกบิส News ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการเมืองครับ